ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำชมนะคะ คือที่น้ำฝนทำคลิปไป ก็จากความเข้าใจของน้ำฝนเอง แล้วก็น้ำฝนก็ถ่ายทอดเป็นคลิปวิดีโอนะคะอ่าน้ำฝนทำความเข้าใจด้วยตัวของน้ำฝนเองด้วย ประสบการณ์ของน้ำฝนเองนะคะ แล้วก็น้ำฝนก็พยายามที่จะถ่ายทอด ในสิ่งที่น้ำฝนรู้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอเพื่อเผยแพร่ในช่อง Numfonchannel นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำฝนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคำชม ส่วนคำติชมน้ำฝนก็ยินดีรับฟังนะคะ และ พร้อมที่จะนำไปแก้ไขนะคะ ก็ ยังไงล่ะ คือทุกคนก็จะมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีผิดมีถูกบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยถ้า ข้อมูลอันไหนผิดไปก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลไหนที่ เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์ให้น้ำฝนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำฝนเนาะสำหรับคำติชมต่างๆ น้ำฝนน้อมรับทุกอย่างนะคะ คือยินดีที่จะ ปรับปรุงแก้ไขให้คุณภาพคลิปดีกว่านี้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ จะพยายามหาคลิปที่มีความรู้คลิปที่มีสาระมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอลาเพียงเท่านี้เนาะ สวัสดีค่ะ